สวัสดีฮะทุกคนพบกับต้มมัด Channel ทุกคนฮะตอนนี้ก็คือแม่พิมพ์นะฮะให้ทีมงานเอาข้าวต้มข้าวตังมาส่งแล้ว ตอนนี้น้องรออยู่ที่หน้าบ้านป๊าป๊ากำลังจะไปรับน้องเดี๋ยวเราไปเจอน้องพร้อมกันที่บ้านเลยโอเค let's go
โอ้อย่างเท่เลย
ก้าวป๊าได้ไหมนี่เหรอลูกอ่ะ
ปล่อยเลยนะพี่
เอา
ปล่อยเลยนะ
เอาก่อนนะก่อนนะ กลับได้ไหมนี่อยากกลับบ้านไหม กลับบ้านไหม อยากกลับบ้านไหมเนี่ยฮะ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จำได้หรือเปล่า
ไม่ส่งให้ยังกับลูก ไม่ส่งให้ยังกับลูก ป้าป้าป้า อ่ะจุ๊บก่อนเร็วๆ มามาจุ๊บก่อน เป็นยังไงบ้างลูก ไม่อยากมาเลยไม่อยากมาเลย เป็นยังไง
ครับพี่ เดี๋ยวพี่ไปถอดนี่เขาก่อนนะ ถอด
หนูเขาตังเลิกรักษายังป้าดูสิ
เลิกแล้วครับ
ขนร่วงเลย ไหนดูดิ สนุกไหมลูกไปอยู่นู่นสนุกไหมไปอีกไหม
ไม่อยากกลับบ้านจักเม็ด ไม่อยากกลับบ้านเลยมาส่งให้ยัง
ไป เข้าบ้านก่อนลูกเข้าบ้านก่อน มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่ลูกไปไปเข้าบ้าน
เป็นบ้านอยู่ที่บอกว่า
ไปลูกไป ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่มาพี่ อุ้ยจำบ้านตัวเองได้ด้วยดูดู เดินเข้าบ้านเลย
ไม่หิวน้ำไม่หิวน้ำ
ดูบ้านใครดิบ้านใครเนี่ยไปดูไปดู ไปดูสิเข้าบ้านแล้วทุกคน เข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเปิดแอร์นะเปิดแอร์ก่อน เปิดพัดลม เปิดแอร์ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้น้องกินก่อน
พี่ถอดเสื้อ ของตัว
มามาพูมาเดี๋ยวฉี่อยู่ มา ถอด ไปคืนแม่พิมพ์ ยุบยุบยกขาขึ้นครับ
ได้บ้านอยู่ต้นนี้ปะ บ้านกูก็ไม่กี่ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อกลับเลยเหรอ
ใช่ครับพี่วิน ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเลย โอ้ย
นี่น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่นี่ข้าวต้มไปเที่ยวสนุกไหม
อย่ามาถามสิกูกินน้ำว่ากูหิวน้ำ
ข้าวตัง มากินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อน ข้าวตังข้าวต้มดูใครมาเลยน่ะ ดูใครมาดูใครมา ใครมา
ผู้ใดมามา ไปแล้ว
มาม่า
ไปแล้ว ป้า ไม่สนใจเลย
มาม่า
ต้อง จะเฝ้ากินน้ำด้วย
น้องสิโตซ้ำเอื่อยล่ะ สิแซงเอื่อยล่ะ
ว้าวมาม่า
มาม่า
มาม่าต้องไปเที่ยวมามาม่าคิดถึงต้มไหม
ไปไหนมา
สนุกมากเลย
ไปไหนมา ไอ้อ้วน
มาม่า ไปไหนมา
ข้าอย่าเปล่าคุยตอนนี้หิวน้ำอยู่
ไปไหนมาอ้วน อ้วน ไปใช่มา
ผู้ใดวัน ปะ ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างลูกไหนเล่าให้ป้าฟังหน่อยเร็วๆสนุกมากไหม
นะคะ
ไปเติมเงินได้หลายเล่นฮอตดินฮอตตมดินแซ่อาบน้ำเลแซ่น้ำที่ตมบ้านก็บ่มีแบบนี้ก็ไปเรียนยุคคุณน่ะ
ขอบคุณแม่พิมพ์ก่อนเร็วๆขอบคุณแม่พิมพ์ก่อน
ขอบคุณแม่พิมพ์นะครับขอบคุณแม่พิมพ์นะครับที่ดูแลต้องตามตังไปอย่างดีจุ๊บก่อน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 
ดูรัดเชือก คนขาล่วงเลยตรงนี้
เข้าแบบไป
รอต่อละต้องมาเบา
สนุกไหมลูก
เติมนึงได้ละ
สนุกไหม
กินกูเลยวะ
กินอะไรลูก อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าพาไป ว่ายน้ำ อ่ะนั่งลงนั่งลงคุยกันก่อน หนูเป็นยังไงหนูไปเที่ยว
ไปกับมวนอยู่เนี่ยละมวนก็อยู่นี่อีกไม่อยากจะกลับมาเลยเนี่ยบอกเราจะเสียใจ
นั่งทายกับเราเข้าแบบ
โหนั่งนะ
เฮ้ยมวนแต่ว่าญี่ปุ่นนะป้าป้าหนูจะเอาแบบนั้นพาหนูไปเล่นบ้านยายหน่อย
เออป้าพาไป เอาจุ๊บก่อน
เมืองหนาน <laughs> เราอยากจุบ
ป้าป้าป้าก็รอแต่ว่าพ่อกูก็รอแต่ว่าว่ากูภูมิใจในตัวกูพ่อกูหลาย ป้าพ่อกูรอแต่ว่า
จุ๊บตัวจุ๊บ
รอหละ รัก
ตัง
โอ้ มีคิดถึงป้าบ้างไหมนี่ลูกฮะ
บ่คิดฮอดจักเม็ด
มึงให้ดังมึงให้ดัง
อะไร ของแม่ทำไม
หือ ไปละ ทุกคนนะ EP นี้ก็ข้าวต้มข้าวตังกลับมาถึงบ้านแล้ว ทีมงานน้องพิมมาส่งที่บ้าน
เมาลง
นะ ก็ ไม่มีอะไรสมีแหละ บ๊ายบาย